นะคะจุดที่เรือ Ocean Valor ลอยลำอยู่นะก็คือบริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางนั่นเองนะคะแล้วก็มีการวางทุ่นเตือนเรือที่สัญจรไปมาให้ระมัดระวังด้วยนะคะ นี่นะคะปฏิบัติการในการ กู้เรือแบบจำกัด หรือว่าการปฏิบัติการปลดอาวุธอันตรายนะคะของเรือหลวงสุโขทัยโดยประดาน้ำกองทัพเรือและสหรัฐนะคะยังคงดำเนินต่อไปนะคะ
เป็นวันสุดท้าย
บนเรือ Ocean Valor ค่ะ ตอนนี้นะเราอยู่บนเรือ Ocean Valor ของทางสหรัฐนะคะซึ่งปัจจุบันตรงที่เราลอยลำอยู่นะคะเป็นบริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะอับปางอยู่ใต้ทะเลนะคะก็มีปฏิบัติการในการที่จะ Life Salvage นะคะก็คือกู้บางส่วนหรือว่าการปลดวัตถุอันตรายของเรือหลวงสุโขทัยนะโดยประดาน้ำของทัพเรือไทยและสหรัฐนะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะติดตามปฏิบัติการนี้กันค่ะ
นี่นะคะคือเรือ Ocean Valor ของสหรัฐนะคะซึ่งทางกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยนะคะเช่ามาจากภาคเอกชนนะคะ เขาปกติแล้วเขาก็จะอยู่ที่สิงคโปร์นะคะโดยทาง กองทัพเรือสหรัฐเนี่ยนะคะได้ส่งนักประดาน้ำของกองทัพเรือสหรัฐนะคะจำนวน7นายซึ่งเขาเรียกว่าเป็น First Class เนี่ยมาเลยนะคะเป็นระดับปฏิบัติการแบบสุดยอดของทางกองทัพเรือสหรัฐเลยนะคะมาจากที่ Pearl Harbor หรือว่าที่ฮาวายเลยนะคะก็เป็นกองบัญชาการของUS Indo-Pacific Command นั่นเองนะคะแล้วก็เอาพวกอุปกรณ์ดำน้ำต่างๆที่ทันสมัยเนี่ยนะคะใส่ตู้คอนเทนเนอร์มานะคะแล้วก็เอามาลงเรือOcean Valor นี้นะคะที่สิงคโปร์นะคะแล้วก็เดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะมาที่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของไทยนะคะในอ่าวไทยนะคะเพราะว่าเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยอับปางมาเป็นเวลากว่า 14 เดือนแล้วนะคะใน พื้นที่นะคะที่ลึกลงไป 50 เมตรห่างจากฝั่งนะคะประจวบเนี่ยประมาณ 21.4 ไมล์ทะเลหรือเกือบ 40 กิโลเมตรนะคะเกือบ 40 กิโลเมตรนะคะโดยหัวเรือของเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะคะ พุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะแต่ว่าลำตัวเรือเนี่ยจะเอียง 7.3 องศานะคะอันนี้นะก็เป็นสภาพของเรือหลวงสุโขทัยก่อนที่จะมีการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างทีมประดาน้ำกรมสรรพาวุธทหารเรือนะฮะกับทางทีมประดาน้ำของกองทัพเรือสหรัฐนะฮะเน้นย้ำนะคะว่า กำลังพลที่ใช้ในครั้งนี้ของกองทัพเรือไทยเนี่ยเป็นประดาน้ำนะฮะหน่วย EOD นะฮะทำลายถอดทำลายอมภัณฑ์ใต้น้ำเนี่ยของกรมสรรพาวุธทหารเรือนะคะไม่ใช่หน่วยซิลหรือว่าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะคะอันนี้ เขาได้รับการฝึกมาสำหรับดำน้ำลึกและดำน้ำนานโดยเฉพาะนะฮะ โดยปฏิบัติการครั้งนี้นะคะในส่วนของสหรัฐนะคะก็มีคนนี้นะคะก็คือ เรือเอกวิลเลียมบริเทนเฮาส์นะคะเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการร่วมนะคะทั้ง ประดาน้ำไทยแล้วก็สหรัฐนะคะในขณะที่ฝ่ายไทยเนี่ยนะคะก็มี หมวดธงนะคะชื่อเรือตรีธงบุญเพ็งแก้วนะคะซึ่ง ก็เป็นหัวหน้าชุดนักประดาน้ำนะคะเขาจบจากโรงเรียนในเรือแอนนาโพลิสนะหรือว่าในเรือสหรัฐเหมือนกันนะคะทั้งบริเทนเฮาส์แล้วก็ธงบุญเนี่ยนะคะก็จบ ในเรือแอนนาโพลิสมาด้วยกันแต่ว่าทาง บริเทนเฮาส์เนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่นะคะแล้วก็ธงบุญเนี่ยเป็นรุ่นน้องนะเพราะฉะนั้นการทำงานประสานงานเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็เข้าใจกันดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการจริงๆเนี่ยของ ไทยและสหรัฐในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 เนี่ยเขามี 3 วันแรกก่อนนะก็คือตั้งแต่ 19 20 21 นะที่เขามีการประชุมหารือแล้วก็วางแผนร่วมกันนะระหว่างประดาน้ำไทยและสหรัฐว่าจะปฏิบัติการที่เรียกว่า Light Salvage เนี่ยฮะหรือแปลเป็นไทยเนี่ยเขาจริงๆเขาตอนแรกเขาจะใช้คำว่ากู้เรือแบบจำกัดนะแต่ว่าทางกองทัพเรือเนี่ยได้รับการสะกิดว่าอย่าเรียกแบบนี้นะฮะให้เรียกว่าเป็นปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายและปลดวัตถุอันตรายของเรือหลวงสุโขทัย โดยการปฏิบัติการเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการดำน้ำวันละ4เที่ยวนะคะก็จะเป็นลักษณะของการลงไปเป็นคู่บัดดี้นะคะระหว่างประดาน้ำไทยแล้วก็ประดาน้ำสหรัฐนะคะนี่คนนี้นะคะ ยศอะไร Petty Officer First Class ประมาณจ่าเอกนะจ่าเอกโจ ซาชนี่นะคะเขาก็เป็นมือหนึ่งนักดำน้ำของกองทัพเรือสหรัฐเลยนะคะอันนี้เขาก็เป็น ผู้ดำหลักเลยนะคะคู่กับทาง ประดาน้ำของสรรพวุธของทหารเรือนะคะซึ่งเขาจะลงกันไปเป็น buddy แล้วเขาก็จะใส่ระบบที่เรียกว่า Surface Supply Air Equipment นะคะคือก็เป็นหมวกเหลืองๆเนี่ยนะคะก็จะมีท่อหายใจนะคะคือทางสหรัฐเนี่ยเขาเนื่องจากว่าประสบการณ์เขาเยอะกว่าแล้วก็เครื่องมือเขาทันสมัยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะลงไปดำนานกว่าเรานะคะประมาณ 30-45 นาทีในขณะที่ของทหารเรือเราเนี่ยนะคะจะใช้เป็นสกูบ้านะคะแล้วก็จะอยู่รอบนอกบ้างนะคะก็จะประมาณ15นาทีนะคะเมื่อขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะต้องรีบเข้าไปใน chamber นะคะ chamber เนี่ยก็เป็นห้องความดันลบนะคะ hyperbaric ความดันลบเพื่อที่จะไล่ เขาเรียกอะไรอะอากาศหรือไนโตรเจนนะคะที่มันอยู่ในเลือดนะคะเพราะว่านักดำน้ำเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะว่าคือจริงๆคนดำน้ำต้องรู้นะคะว่าถ้าเราดำน้ำไปที่ลึกๆเนี่ยนะคะ ไนโตรเจนจากออกซิเจนเหรออันนี้ไม่มั่นใจแล้วว่าจำถูกหรือเปล่านะมันจะเข้าไปในกระแสเลือดนะแล้วมันก็จะเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดลิ่มเลือดหรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นจากน้ำแล้วก็ต้องค่อยๆขึ้นด้วยนะขึ้นจากน้ำปุ๊บก็ต้องเข้าไปในห้องที่มันมีออกซิเจน เรียกว่า 100% เลยนะห้องความดันลบเนี่ยเพื่อค่อยๆไล่ ก๊าซต่างๆเนี่ยฮะในเลือดออกมาซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความสำคัญต่อสุขภาพของ นักประดาน้ำมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญ ดำน้ำบางที15นาที40นาที30นาทีเนี่ยก็ต้องมาเข้าตู้นี้เป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะ ที่เห็นนี่นะคะก็คือเสากระโดงเรือของเรือหลวงสุโขทัยนะที่ทางทีมประดาน้ำเนี่ยช่วยกันตัดนะเพราะว่าเรือ Ocean Valor เนี่ยนะเขามีเครื่องตัดขนาดใหญ่ด้วยนะคะ นี่นะคะก็ตัดแล้วก็ยกขึ้นมานะมีเครนยกขึ้นมานะคะก็หนักพอสมควรแต่ความยาวเนี่ย10 เมตรเลยถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยนะคะจะเห็นเลยนะคะว่ามีทั้งหอยทั้งเพรียงเกาะเต็มไปหมดเลยโหแต่ว่าถ้าพอส่องใกล้ๆนะเหม็นมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคือหอยที่มันเกาะเพรียงที่เกาะเนี่ยมัน เน่ากำลังเน่านะคะเพราะว่าตอนที่เราไปเนี่ยนะคะเสากระโดงเรือเนี่ยถูกยกขึ้นมาวางไว้ประมาณ2วันแล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มเน่ากลิ่นเนี่ย นะฮะรันจวนมากเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าการเอาเสากระโดงเรือขึ้นมาเนี่ยข้อดีก็คือว่าทำให้ความสูงของเรือหลวงสุโขทัยจากพื้นทะเลเนี่ยนะฮะถึงน้ำเนี่ยก็คือลดลงและจะไม่เป็นอันตรายต่อเรือลำอื่นที่จะใช้จะสัญจร นับจากนี้ไปนะฮะเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องเอาเสากระโดงเรืออันนี้คือป้ายชื่อเรือหลวงสุโขทัยนะนี่นะคะแทบจะไม่เห็นเลยนะคะว่าเป็นชื่อเรือนะคะเพราะว่าโอ้โหนะหอยเพรียงเกาะเต็มไปหมดเลยก็อย่างว่านะ14 เดือนกว่านะคะกว่าที่นะคะจะมีการกู้ไม่ใช่กู้สิเขาเรียกว่าดำไปค้นหาแล้วก็ไปเก็บหลักฐานต่างๆนะไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอมาเพื่อเอามาประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการสอบสวนสาเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางของกองทัพเรือนะคะ ความพิเศษของเรือ Ocean Valor อีกประการหนึ่งก็คือเขามีระบบที่เรียกว่า Automatic Positioning System นะคะก็คือเรือลำนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ต้องให้นักประดาน้ำลงไปแล้วก็มีสายโยงไปถึงไอ้เครื่องที่ใส่ฝาครอบหัวเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเรือลำนี้เนี่ยจะต้องหมุนเองโดยอัตโนมัติเพื่อที่จะให้เรือเนี่ยอยู่ ในลักษณะที่ อยู่กับนักดำน้ำตลอดเลยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยโดยกระแสน้ำโดยอะไรเนี่ยมันอาจจะทำให้เรือหัวเรือเนี่ยเปลี่ยนทิศทางเพราะฉะนั้นเขามีระบบนี้ก็ถือว่าทันสมัยมากนะ จนมีเสียงจากทหารเรือเลยนะคะว่ากองทัพเรือหรือว่าในประเทศเราเนี่ยไม่มีเรือในลักษณะนี้เลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีไว้เนี่ยก็คือเราก็ไม่ได้ต้องการว่าจะให้เกิดปัญหาเรือจมหรืออะไรนะแต่ว่าก็มีไว้สำหรับว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะทางทะเลเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้นะแต่ว่าราคาสูงนะอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าใครจะเสนอนะคะทาง กองทัพเรือจะเสนอไหมนะคะแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกเพราะว่ากองทัพเรือนี่นะคะก็กำลังยังวุ่นอยู่กับเรื่องเรือฟริเกตโดนปัดตกไปแล้วก็เรือดำน้ำจะยังไงนะคะโอ้แล้วมีอีกหลายเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงต้องพักไว้ก่อนนะคะ นี่นะนี่น้องคนนี้ก็คือเรือตรีธงบุญนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าชุด ประดาน้ำในส่วนของกองทัพเรือนะที่เขาจบจากในเรือแอนนาโพลิสนะนี่นะเห็นไหมคะว่ากำลังพลในส่วนของสรรพวุธของฐานเรือแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆแพทย์อะไรเงี้ยรวมแล้ว40คนนะคะที่มาอยู่ใน mission นี้นะคะแต่ว่าคนที่จะดำน้ำเนี่ยก็คือ7คนนะที่เป็นหลักแล้วก็ดำคู่เป็น buddy กับทางสหรัฐนะนี่นะคะเราจะเห็นนะคะว่าก่อนที่จะ ดำน้ำเนี่ยเขาจะมีการประชุมแล้วก็ตรวจสอบนะอย่างให้แน่ใจก่อนเลยนะคะว่า action plan วันนี้เนี่ยใครอย่างไรนะนี่นะคะนี่ก็คือโจซาชนะ นักดำน้ำระดับ first class เนี่ยนะคะของกองทัพเรือสหรัฐอันนี้เขาก็เตรียมตัวที่จะลงดำน้ำค่ะ ประดาน้ำเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าการดำน้ำแบบคู่เนี่ยนะคะก็แน่นอนว่าก็ต้องเป็นเพื่อนกันนะคะเพื่อดูแลกันและกันแล้วต้องสังเกตฮะอาการที่เขาเรียกว่าเมาไนโตรเจนนั่นคือเนี่ยแหละนะเวลาขาดเวลาลงไปน้ำลึกๆเนี่ยมันจะเกิดไนโตรเจนเข้าไปในกระแสเลือดมันอาจจะ ถึงสมองและอาจจะทำให้เบลอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีการเตือนแล้วก็เช็คตลอดว่าคู่ buddy ของเราเนี่ยปกติดีไหมนะคะเกิดอาการเมาไนโตรเจนไหมนะคะถ้าเริ่มเบลอๆเนี่ยก็ต้องเตรียมที่จะแจ้งนะคะแล้วก็เอาตัวขึ้นมานะคะซึ่งจริงเขาก็มีเป็นบล็อกตะแกรงนะคะดำลงไปนะคะอยู่ในตะแกรงนั้นก่อนนะคะแล้วก็ ยืนอยู่ในนั้นได้นะคะซึ่งนะในระบบของเขาเนี่ยอุปกรณ์เขาทันสมัยคือทุกสิ่งที่นักดำน้ำสองคนลงไปดำนะกล้องที่ติดอยู่บนหัวเนี่ยก็จะเห็นหมดข้างบนก็จะมีจอให้เห็นหมดเลยแล้วก็สามารถคุยกันสื่อสารกันได้ยินหมดเลยนะก็เพื่อความปลอดภัยจะเห็นได้ว่าปฏิบัติการครั้งนี้ทั้ง19วันนะไม่มีการสูญเสียหรือว่ามีการ บาดเจ็บใดๆนะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยอะไรบาดบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเตรียมพร้อมก่อนลงน้ำนะลงดำน้ำของทางทีมงานค่ะ
PEAC, or Medgear. Primary means entry will be the stage. Secondary means of extraction will be the ladder. Tertiary extraction line located on this bulkhead.
Stand by.
Stand by.
All right, teams, if you're at the dive, I'll brief before I hatch you. Has anyone got any questions?
Negative.
Master, everything to add?
No, I'm safe.
Master, everything to add?
Yeah.
We got diving officer.
All set.
Man stations.
Make way!
Number one tenders, let me know when you're ready for soup checks.
Red diver ready for soup check.
Stand by, ready for soup checks. Understand. All divers have adequate thermal protection and chafing gear.
Check red.
Check red.
Check standby.
Don harness adjust straps.
Check red.
Check red.
Check standby.
Ensure your neck dams installed, black up. To the right side, give it a tug.
Check red.
Check red.
Check standby.
Sir, EGS valve on the hat is shut. D10 180 out, cylinder fully open, back a quarter.
Check red. Check red. Check standby.
Logs. Listen up. EGS pressure, red.
Red. 4100.
Green.
4000.
Stand by.
42.
Console, give me air to red, green, standby.
Give air to all divers.
Understand. Divers, open up your steady clothes. Verify blue.
Tracking.
Radio check, understand, secure.
Check red.
Console, purge all pneumos.
Air red. Air red. Hold. Hold. Holding. Air to green. Hold. Holding. Air to standby. Standby. Hold. Hold. Holding. Pneumo test complete. Pneumo test set.
Understand. Big manifold.
Big 4500. Manifold 160.
Understand.
Secondary 3200. Manifold 160.
Understand. Divers, any last minute questions? On the side, and divers.
And divers.
Comms, give me a comms check once divers are at it. Give me lead check back to the console.
Soup, I'll do hands-on check on yellow.
Oh yeah, thank you.
I hear the same. Stand by. I hear the same. Go ahead.
ให้เข้าไปในรูตรงนั้นเพื่อถ่ายแบบได้ค่ะ แล้วก็รูด้านโน้น
ใต้ดินครับอยู่กลางทะเลครับวันที่ 27 ครับ
เช็ครอยรั่วครับ
เช็ครอยรั่ว อ๋อ
ใต้ดินครับ
จะเห็นได้ว่านะเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะเพราะว่านอกจากจะมี2 diver นักดำน้ำเป็นคู่ buddy ไทยสหรัฐแล้วนะคะเขาก็ยังมีนักดำน้ำที่ standby พร้อมที่จะลงไปกรณีว่าเกิดข้อขัดข้องหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นนะแต่งตัวพร้อมเลยนะเพื่อลงไปในทันทีนะเพราะว่าถ้าไม่มีคน standby นะไหนกว่าจะเช็คไหนกว่าจะอะไรเนี่ยมันใช้เวลาโอ้นานหลายหลายนาทีอยู่เหมือนกันนะที่เขาเตรียมตัวอยู่นี่นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความรอบคอบในเรื่องของความปลอดภัยนะซึ่งนักประดาน้ำของกองทัพเรือไทยนะที่ร่วมการฝึกครั้งนี้ก็บอกว่าโอ้โหได้ประสบการณ์ที่ดีนะคะในเรื่องของระบบการทำงานของทางประดาน้ำสหรัฐนะแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของเครื่องมือที่ทันสมัยนะซึ่งแหมนะในส่วนของนักประดาน้ำของกรมสรรพาวุธทหารเรือนะคะก็ถือว่าเก่งนะคะเก่งแต่ว่า เรายังขาดคือในเรื่องของอุปกรณ์ดำน้ำที่ทันสมัยนะฮะและนี่นะก็คือกระเช้านะที่ สองนักดำน้ำ buddy ไทยสหรัฐเนี่ยนะจะลงไปใต้ทะเลในจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางด้วยกันนะฮะก็จะเห็นนะว่าเขาจะใส่ฝาครอบนะใส่หมวกครอบนะซึ่งก็มี ทั้งสายหายใจนะแล้วก็มีเรื่องของ ระบบเสียงด้วยนะแล้วก็เรื่องของกล้องถ่ายภาพนะฮะ มีคนถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแถวนี้เนี่ยมันมีอันตรายหรือเปล่าโดยเฉพาะฉลามนะมีหรือเปล่านะแต่ว่าทางน้องประดาน้ำบอกว่าเขาตรวจสอบแล้วนะว่าไม่ค่อยจะมีนะแถวนี้ฉลามนะแต่เขาก็มองว่าฉลามเนี่ยจะหนีคนมากกว่านะยิ่งมีการปฏิบัติการมีเครื่องมือมี การใช้คลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะเชื่อได้ว่าฉลามจะไม่เข้ามานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความหวาดหวั่นในเรื่องของฉลามนะเขาดูกันแล้วนะฮะ นี่นะค่อยๆหย่อนนะลงไปแล้วก็จมไปแบบนี้นะสู่ก้นบึ้งนะก็คือประมาณ50เมตรนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรือหลวงสุโขทัยนะจมอยู่ที่ระยะ50เมตรแต่ว่าตัวเรือเนี่ยจมไปในดินนะในดินก้นทะเลเนี่ยก็ประมาณ1เมตรนะแล้วก็ตัวเรือนี่ถูกเกาะไปด้วยเพรียงหอยอะไรเต็มไปหมดเลยนะฝุ่นฝนแล้วก็ภายในเนี่ยนะพวกอุปกรณ์ต่างๆก็ผุยุ่ยหมดแล้วนะฮะนี่นะคะพอเมื่อทั้งกระเช้าลงไปแล้วเนี่ยนะเขาก็เตรียม ดึงสายนะก็คือยาวเท่าความลึกนั่นเองนะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็เตรียมดูในเรื่องของ จอนะฮะจอที่เป็นภาพจากนักดำน้ำทั้งสองคนนะฮะ นี่นะคะทีมประดาน้ำของกองทัพเรือไทยเนี่ยนะคะมาร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้นะคะถึง40คนเลยนะคะแต่ว่าคนที่จะดำเนี่ยก็มีอยู่7คนนะที่จะดำคู่กับทางสหรัฐนะแล้วก็บอกนะว่าโอ้โหมันก็แหมนะฮะมันไม่ใช่งานง่ายนะฮะเพราะว่าอะไรป่ะคือคนไหนที่ดำแล้วในหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือจะดำได้เที่ยวเดียวนะเพราะว่าถ้าดำไปแล้วแล้วขึ้นมาเนี่ยก็เข้าห้อง ความดันลบแล้วเนี่ยไปไล่ไนโตรเจนในเลือดออกแล้วเนี่ยก็จะต้องพัก1วันนะถึงจะสามารถปฏิบัติการได้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องวนกันนะเราจะเห็นได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะปฏิบัติการแค่ 3-4 เที่ยวเท่านั้นนะคะซึ่งนะฮะในการปฏิบัติการ19วันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่วันเดียวนะที่คลื่นลมแรงนะแล้วก็วันนั้นเนี่ยก็งดการปฏิบัติการนะก็ต้องบอกว่าคลื่นลมแรงจริงๆนะคือ ตอนวาสนาไปเนี่ยลงจากท่าเรือบางสะพานประจวบเนี่ยนะคะแต่เช้าเลยประมาณ 7 โมงนะคะไปเรือต่อ998นะโอ้โหต้องบอกว่าคลื่นแรงแล้วก็ เมาเรือคือปกติเนี่ยลงเรือรบมาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วนะก็ไม่เป็นอะไรแต่อันนั้นคือลงเรือใหญ่ไงแต่อันนี้ลงเรือตอคือเรือตรวจการซึ่งก็มีขนาดเล็กแล้วก็ต้องแล่นไปถึง40กิโลเมตรในทะเลแล้วก็มีคลื่นมีลมนะโอ้โหต้องบอกว่า เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรเพราะว่าปกติมันก็ไม่มีอะไรมีแค่เทคนิคก็คือให้มองไปไกลๆที่เส้น horizon เส้นขอบฟ้าแค่นั้นฮะแต่มันก็เมานะคะยิ่งถ้าไปอยู่ในตัวเรือเนี่ยโอ้โหอย่างเมาเลยต้องวิ่งวิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบนให้ลมตีหน้านะแต่บางทีเนี่ยลมตีหน้าบางทีมันเจอควันของเรืออีกก็มึนหัวอีกนะโหต้องบอกว่างานนี้สะบักสะบอมแล้วใช้เวลานะกว่าจะถึงนะก็คือเกือบ2ชั่วโมงนะโอ้โหคือโอเคเราแวะเรืออ่างทองไป ส่งกำลังพล ส่วนหนึ่งก่อนแล้วถึงจะไปที่เรือ Ocean Valor เนี่ยนะคะโอ้โหใช้เวลา นะคะ2ชั่วโมง
You just tell them about 11:30. It depends on the dive.
Yeah.
Time. They want to come forward.
หนาว
We can start, yeah, that's all right. Is everybody here?
Some of them stay down there, so we can just go ahead.
ตัวให้กลับไปเป้าที่ล็อกได้อัตโนมัติแม้ว่าจะเจอคลื่นลมใดๆค่ะ
Chief Officer Ben Perry is manning the dynamic positioning station, the two computers.
เป็น whose name what is
Ben Perry.
คุณเบนแพริกนะคะ เป็นผู้ควบคุมระบบ Dynamic Positioning ที่ว่านี้ค่ะ
Divers want us to move the ship 5 feet,
ตอนนี้เมื่อกี้เขาได้รับการสื่อสารสดๆเลยนะ
2 meters,
คะ
to port.
ทางได้ทราบ
Computer system.
เขาก็จะกรอกอะไรเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ
It uses the trackball and the mouse.
แล้วก็ใช้เหมือนจอยสติ๊กเนี่ยนะคะ
Input 5 feet to port.
ก็คือกด
Enter.
5 ฟุตเข้าไปในนะคะเครื่องในเครื่องยนต์เรือก็จะขยับไปทางขวา 5 ฟุตค่ะ
Oh yeah.
Two propellers on the stern.
Yeah, the press conference. Yeah, I'll be there.
แล้วก็จะมีใบพัดนะคะขับเคลื่อนสองใบพัดด้วยกันนะคะที่อยู่ด้านหลังเรือค่ะ
And then we'll bring a couple divers as well.
They're 360 degrees. The stern propellers.
Are you gonna be there?
360.
ก็คือว่ามันหมุน
It was funny hearing that he was gonna be on
So this is where we're stationed,
the operation as well.
docking and undocking the vessel.
It's like quite abnormal for us
Starboard
that have like young officers join the divers.
propeller, port propeller, and the bow thruster.
Yeah, yeah, that's what it sounded like.
Starboard
But.
propeller. It's a lot.
อ๋อข้างล่างมันจะไม่
Down engine room,
โยกเยกเท่าข้างบน
right?
Okay, I can, Captain, you can give me a trick to when we got a seasick again, please.
She's videotaping you now,
Okay,
Okay.
recording you again and give
first.
So,
information. Okay.
before you go to sea, take the seasickness pill 2 or 4 hours before you go on a boat. Or you put the patch, the seasickness patch, meclizine
อ่าฮะ
patch. Take the pill before.
อ่า
If you're already at sea,
อ่า
maybe you could take some saltine crackers, salt crackers, ginger ale,
Ginger.
or ginger and some water. But once you get sick, that's difficult. Go home.
<laughs> And blow it out เรียกว่าอะไรนะ
It's the only, once it starts,
อ้วก
เออเออ
really,
Puke or puke.
once it starts, we say throw up.
Throw up or throw up.
อ่า throw up.
Time to go. There's not much you can do. Water, hydrate,
อ่า hydrate.
go down as far low, because up here, it's like
That's why
อ่า
this. Yeah. But down, further down you go, it's,
อ๋อ
this help.
ขอมั่ง
yes.
Hey, I tell you, this is help cure seasickness.
<laughs>
Yeah.
มันช่วยแก้เมาเรือได้เพราะมันเค็มไงคะ
เค็มเค็ม Said you show us a salty one, a salty cracker
มันเป็นเลแล้วเรา
Saltine cracker.
อ๋อ ต้องเอาแบบเค็มๆ ช่วยได้
คือเขาบอกว่าถ้า
อ๋อไม่ได้
ออกก่อนออกเรือเนี่ยถ้าทำได้ก็กินยาแก้เมา2-4 ชั่วโมงล่วงหน้าหรือแปะกอเอียะ
เออ แล้วก็แปะ
ตรง
And better
ข้างหลัง
นี้ มันจะมียาเฉพาะที่ไว้แปะ
if you're looking, look at the horizon.
To the horizon, yes.
แล้วก็มองไปไกลๆ มองไปที่เส้นขอบฟ้า
เออ
Don't look at the sea.
ไปมองที่พื้นเรือไอ้พื้นทะเล
อ่า yes.
แล้วถ้าออกมาแล้วแล้วเริ่มเมาสมมติไม่ได้กินยาไม่ได้แปะกอเอียะกันเนี่ยก็ให้กินของเค็มๆหรือว่าน้ำขิงที่ถ้าเกิด